ครับผมครับมาประมาณนี้ครับผมมันนี้คุณครับเบื้องปลาครับคุณ ได้บุญเบื้องปลาครับมันมันมันเดือดครับ ครับผมวานวานห้ามลงไปรอมันครับ ครับเดี๋ยวผมจะวานห้ามรอมันอีกครับ ให้มัน มาหลายๆ อู้ สวดเลยว่ามันนึง วันนี้ วันนี้จัดแหเอ็นนะครับ วันนั้นแหได้เพราะท่านกิน ครับแหทีครับผมถือครับปลาซิวแล้วครับ งูครับน้ำไหม น้ำเดือดปุดๆเลยวะ มามามา ลุ่นครับมาลุ่นมาลุ่นมาลุ่น ม้วนไหนปลา อุ้ยเต็มแหครับพี่น้อง เต็มแห โอ้ เต็มแหครับผม ยับไปอีกดิ ยับไปยับบอกยับไปอีกใครเห็นกูจะจับอือ เต็มแหพี่น้อง โอ้ ใครกันแน่แท้ อู้
ไปเฮียน
เดี๋ยวไปมืดนี่ เอากินไปนะเอามึงมึง ครับ เต็มแหครับผมเต็มแห เอ้ยดูกันครับพี่น้อง ว่าจะไหนวันนี้ อู้คักเลยนี่ ครับเออ คักแน่ครับคักแน่ปะ ครับเดี๋ยวมาปลดกันครับผม โอ้โห บาทเดียวเลยครับนี่ เต็มเลย ไปไปเลยอยู่ โอ้คักเลยครับคักเลย เอาตรงนี้ก่อนครับ โอ้หลายคือหลายแห้งครับนี่ปลดไปได้นี่ ครับ โอ้ปลาซิวยังตัวใหญ่เถอะพี่น้อง เป็นปลาซิวอันนี้เลยนี่ ปลาซิวอ่าวครับผมนี่ เบิ่งครับ ตัวใหญ่แห้งครับทำนิ้วมือเลย โอ้มกเนาะครับพี่น้องมกก็อยู่แซ่บ บาทเดียวพอกินครับผมโอ้ มัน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  ครับพดญี่ปุ่นมันพดบไว้ครับต้องเอามาใส่โคกใหม่ครับผม ครับมันหลายเกินครับผมนี่ ครับต้องเอามาหอยครับผม ครับครึ่ง โอ้ครับ เดี๋ยวเราจะออกเลยหมดนี่ ครับแต่ว่าพดง่ายอยู่ด้วยครับดึงหัวดึงหัวออกเลย ครับมันสิพอดีครับตาเฮียพอดีนะครับนี่ เรียกว่าขอดเจ็ดปลอมเลยครับพดง่ายแห้ง ครับเบิ้งไล่กันไปครับแมนหมดเลย
อืม
สิปลดแล้วจักเทื่อ
ครับโอ้เก็บเป็นชั่วโมงแล้วครับนี่ ครับเต็มเงียงเลยครับ เบิ้งครับ ครับ เป็นกิโลเลยครับนี่ปลาเดียวนี่ยังไม่ทันหมดอยู่เลยครับนี่มันนั่งขีดินนี่ ครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอาอีกเทียนึงครับผม เดี๋ยวจะไปเบิ่งเทียที่สอง